ทำได้ก็สุขกับตัวเอง ทำไม่ได้ก็ทุกข์กับตัวเอง ใช้เวลาใช้ความพยายาม มานะพยายามกับเวลาได้ใส่ตลอด ทำได้แล้วมันจะหมดทุกข์ หมดทุกข์ทางใจ ทำไม่ได้ก็ทุกข์อยู่แล้ว ไม่ได้เกี่ยวกับใคร เกี่ยวแต่กับตัวเอง จะไปเกี่ยวกับคนอื่น ถ้าเกี่ยวกับคนอื่นเดี๋ยวจบ เกี่ยวกับแข้งกับขาก็ยังบ่ได้เนี่ย ไม่ได้ปล่อยไปหมดนะ อย่าให้ความสำคัญเรื่องกายมาก ให้ความสำคัญกับกายประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความสำคัญทางจิตให้มาก อะไรเกิดก็ได้กับกายได้ปล่อยให้มันเกิดเถอะ แต่จิตที่ไม่ให้เกิดไม่ได้ พอใจไม่พอใจเดี๋ยวจะให้เกิด กายนี้อย่าไปรักษามันมาก เอาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ รักษาจิตให้มาก เป็นอะไรบ้างก็ช่างหัวมัน ถ้าคิดแบบนี้มันถึงจะไปได้ ถ้าจะรักษากายอยู่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มารักษาจิตสัก สิบเปอร์เซ็นต์ จบชาตินี่นะ มันไม่ไปแล้วปฏิบัติ กายนี้ปล่อย มันจะเป็นอะไรบ้างก็ช่างมัน เป็นตายช่างหัวมันเถอะ แต่ว่าบ่รักษาเลยก็บ่ได้ มันต้องอาศัยมันอยู่ แต่ก็รักษาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ให้กิน ให้พักให้ผ่อนให้นอนหลับบ้าง ก็ตามสมควรนั่นแหละ ให้ความสำคัญที่จิตนี่สร้างความสำคัญที่สุด เพราะเรามาฝึกจิตเดี๋ยวนี้นะ ที่มันทุกข์ที่สุดเพราะจิต กายนี้มันทุกข์อยู่แล้วล่ะ แต่มันไม่ทุกข์เพราะกาย แต่มันทุกข์เพราะจิตนี่นะ มันไปยุ่งมากๆนะ ก็มาอบรมจิต อะไรก็ได้ ร่างกาย กินอะไรก็ได้ พออยู่ได้ อยู่ยังไงก็ได้ พอหลับได้ แค่นี้ ง่ายๆแค่นี้นะ เรื่องกายนี่นะ คนมันให้ความสำคัญทางกาย มันก็เลยทะเลาะกัน ทะเลาะน้ำ ทะเลาะน้ำกินน้ำใส่ เดี๋ยวทะเลาะน้ำหยังล่ะ กินอยู่มึงหากินดีกว่ากู กูกินบ่ดี ไม่แค่นี้นะ มันทะเลาะกันเลยไปดิ เป็นเรื่องเลย ถ้าความสำคัญตรงนี้ไม่มีจบ มึงอยู่ดีกว่ากู กูจะอยู่บ่บ่ดีนะ มันทะเลาะกันพ่อดีนะ แค่นี้แหละใกล้ๆนี่นะที่ทะเลาะกันคน มันจะปากน้ำกินนี่ กินอะไรมันก็อิ่มอยู่คือเก่ากินแล้วก็เป็นขี้หายไปคือเก่า ถ้าไม่ให้ความสำคัญตรงนี้ มันจะไปทะเลาะอะไรกัน ก็จบเรื่อง ไผก็ได้กินกูคนอยู่ ไผกินเขาบ่อิ่มจากมือ แต่ว่ามึงกินดีเพื่อแล้วกูได้บ่ได้กินดี มันก็ทะเลาะกันแล้ว มันไม่พอใจขึ้นมาเลยได้บ่เนี่ย มันไม่รักษาใจไปรักษาแต่กายนี่นะ เดี๋ยวนี้เนี่ย มันให้ความสำคัญทางร่างกายนี่มากกว่า มันเลยทุกข์ เข้าใจไหมล่ะ ให้ความสำคัญทางใจว่ารักษาใจนี่นะ ดีๆนะ มันก็จบเรื่องแล้วบ่เนี่ย อะไรกันช่างหัวมันเลยร่างกาย นอนตรงไหนบ้างก็นอนช่างหัวมัน บ่นี่คัก บ่นี่บ่คักอยู่หั่นแหละบ่นอนก็เลย เสื้อผ้าก็ดีจะคักผ้าไหมมันยังจบ มันก็ยุ่งเลยที่เข้าใจไหมล่ะ ตัดมันออก ถ้ามันตัดมันออกมันก็ทุกข์ในใจบ่ดีฮะ มันโง่ๆอยู่นั่น มันก็เอาใช้แต่ความโง่ อวิชชา อวิชชากับโมหะอวิชชานะ มันครอบหัวอยู่ตลอดนะ มันก็ทุกข์เลยที่บัดนี้